ไม่ทราบว่าหลายคน ผ่านคลื่นลมในชีวิตจริงๆมาได้ยังไง ชีวิตเราทุกคนก็คงไม่ต่างจากนักเดินเรือนะโยม คลื่นลมที่ซัดเราจนบางครั้งก็พลัดตกลงไป ไม่ทราบว่าหลายคนผ่านอุปสรรคชีวิตมามากมายขนาดนี้ได้ยังไง ไม่ต่างจากนักเดินเรือที่อยู่กับคลื่นลมเหล่านี้จริงๆ ซึ่งเราก็ควบคุมคลื่นและลมฟ้าฝนข้างนอกไม่ได้ แต่เราก็เชื่อว่า ในชีวิตจริงเส้นทาง ไม่ได้มีคลื่นลมตลอดเวลา อาศัยช่วงที่คลื่นลมสงบนะโยม ฝึกตน ฝึกให้ตัวเองแข็งแรง และจัดข้าวของที่อยู่บนเรือ ไม่ให้กระจัดกระจาย ในขณะที่เรือเจอคลื่นลม ในชีวิตจริงของเราทุกคน ก็ล้วนแต่มีกรรมเก่าที่เราจะต้องรับ รับทั้งผิดและต้องรับทั้งชอบ แต่ในขณะที่เรากำลังรับกรรมของเรา